ประวัติหลวงวิจารณ์ภัณฑกิจ แจ๋ว บุนนาค รองเสวกโท นายหมวดเอก หลวงวิจารณ์ภัณฑกิจ แจ๋ว บุนนาค เกิดในราชนิกูลบุนนาค เป็นบุตรเจ้าพระยาสุรพันธ์พิสุทธิ์ เทศ บุนนาค มารดาชื่อมอญ นับเป็นราชินิกุลบุนนาค ชั้นที่ 4 และวงศ์เฉกอะหมัด ชั้นที่ 9 สืบเชื้อสายจากออกญาบวรราชนายก เฉกอะหมัด เกิดเมื่อพ.ศ. 2432 รับราชการในรัชกาลที่ 6 โดยเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พ.ศ. 2461 มหาดเล็กวิเศษ แจ๋ว บุนนาค ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ที่ขุนวิจารณ์ภัณฑกิจ สังกัดกรมชาวที่ ขึ้นกับกรมมหาดเล็กหลวง ก่อนได้เลื่อนยศเป็นรองหุ้มแพร และเลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นหลวงในราชทินนามเดิม มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยหัวหน้าแผนกรักษาวังปารุสกวัน ท่าวาสุกรี สวนจิตรลดา สวนกุหลาบ และสนามหญ้านอกกำแพงพระราชวังดุสิต ในรัชกาลที่ 7 ได้เป็นรองเสวกโท หัวหน้าแผนกรักษาสวนและสนามนอกกำแพงวัง สังกัดกองรักษาพระราชวังดุสิต ซึ่งกรมมหาดเล็กหลวงรวมเข้ากับสังกัดกระทรวงวัง เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พ.ศ. 2469 ต่อมาได้เป็นหัวหน้าแผนกรักษาพื้นที่ในบริเวณกำแพงพระราชวังดุสิต แล้วเป็นผู้รักษาพระราชวังบางปะอิน แผนกรักษาพระราชวังบางปะอิน สังกัดกองมหาดเล็กชาวที่ ก่อนที่จะออกจากราชการในรัชกาลที่ 8 หลวงวิจารณ์ภัณฑกิจถึงแก่กรรมเมื่อปี พ.ศ. 2490 สิริอายุได้ 58 ปี